สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรโดยผมตั้มวิชยะจารุจินดานะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผู้ร่วมรายการทั้ง 3 ท่าน พี่หมอจอย พี่หมอศักดา แล้วก็คุณภูสิทธิ์ปัญญาวรคุณชัย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้นะครับก็มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องของสมรรถนะของเพศชายนะครับ ซึ่งวันนี้คุณภูสิทธิ์ก็เป็นอดีตคนที่เคยประสบปัญหานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าแหมมีคนไปไหนมียกนิ้วให้ทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะมาคุยกับคุณภูสิทธิ์กันดีกว่านะครับ สวัสดีครับอีกหนึ่งรอบ
วันนี้ครับ
นะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาการที่เกิดขึ้น
ผม <coughs> ถ้าเปรียบเป็นผู้ชายก็อยู่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกวัยทอง
ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายได้ยินมาเขาเรียกวัยเงินใช่ไหมครับ
วัยเงินครับวัยเงิน
ไม่ต่างกันเลยครับ
ครับมีอาการยังไงบ้างครับ
คือ ความต้องการทางเพศน้อยลง และที่สำคัญ
หงุดหงิดไหมครับ
อวัยวะเพ
ครับ
ศ ไม่ค่อยแข็งตัวเท่าที่ควร นะฮะอารมณ์หงุดหงิดนี่มีบ้าง
ครับ
ตามวัยแหละครับ
ฮะ แต่ว่าหลักๆก็คือในเรื่องของความต้องการทางเพศที่ลดลงแล้วก็อวัยวะของเพศชายเนี่ยไม่แข็งตัวเต็มที่
ไม่แข็งตัวเท่าที่ควร
คือไม่แข็งตัวเลยหรือไม่แข็งตัวเต็มที่ครับ
50% ครับ
50%
ครับครับ
นะฮะซึ่งทำให้ประสบปัญหามากแต่ว่าเราก็ณเวลาที่เรามีความต้องการที่จะ เรียกว่าอะไรครับ ที่จะต้องใช้งานอ่ะ
ครับ
ปกติใช้ชีวิตยังไงคะ
แต่
ในด้านไหนครับ
ในชีวิตประจำวันมีการออกกำลังกายพักผ่อนยังไงบ้าง
ฮะครับ ครับ
ปกติผมก็เป็น พ่อค้านะครับ
ครับ
ผมก็ ดำเนินชีวิตก็ตามเหมือนบุคคลปุถุชนทั่วไปแหละครับ
ก็คือตื่นเช้า
ตื่นเช้า
เห็นบอกว่าเป็นนักวิ่ง
นอนเร็ว
ด้วยอยู่ในสมาคม
ด้วยครับ
ออกกำลังกายด้วย
เดี๋ยว
นะฮะ
ผมก็ค้าขายนะฮะเป็นนักธุรกิจตื่นก็6
ครับ
โมงเช้า
ครับ
นอนก็ราวๆ 4-5 ทุ่มปกตินะฮะ
ครับ
แล้วก็ตกเย็นก็ออกกำลังกาย
ครับนี่ก็คือ
เป็นนักวิ่งด้วยฮะออกกำลังกายการวิ่ง
ถือว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะก็ปกติทั่วไป
ทั่วไปครับ
นะครับมีภาวะความเครียดหรืออะไรไหมฮะ
อ๋อไม่ครับผมเป็นคน
สบายสบาย
ชอบคุยแล้ว ไม่คิดมากฮะ
ครับ
ชอบ เฮฮาสนุกสนาน
ครับ
สูบบุหรี่ทานเหล้าบ้างไหมครับ
เพราะผมบุหรี่ไม่สูบครับผมแอลกอฮอล์มีบ้างครับคุณหมอ
มีบ้างนิดหน่อย
ครับแต่
แสดงว่านี่เป็นเคสตัวอย่างที่เรียกได้ว่าใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปแต่มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนแน่นอน
ตามวัย เสื่อมตามวัย
ครับ
นะครับในเรื่องของวัยทองวัยเงินนี่แหละนะฮะทำให้ปัญหาหลักที่เกิดนะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องของสมรรถภาพทางเพศแล้วก็อวัยวะเพศชายเนี่ยแข็งตัวไม่เต็มที่ เวลาจะใช้งานแข็งเพียงแค่ประมาณ 50% เท่านั้นทำให้เกิดปัญหากับ การดำเนินชีวิตมากๆถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับกับชีวิตคู่
นะครับแล้วปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หลังจากที่ได้ ใช้น้ำสมุนไพร
ผมก็ไม่ทราบว่าผมเริ่มเข้าสู่วัยทองอายุเท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่
ครับ
ทราบแต่ว่า เริ่มมีอาการ ที่บอกมาเนี่ยฮะอยู่ประมาณ 2-3 ปี
ครับ
ผมก็ คิดไม่ตกจะไปปรึกษา แพทย์หรือคุณหมอตามโรงพยาบาลก็อายนะครับพูดตรงๆว่าอายเพราะผมเป็นนักธุรกิจส่วนหนึ่ง
ฮะ ครับ ครับ
พ่อค้าด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะว่าโอ้โหอายุขนาดนี้แล้วยังทำไมต้องมีความรู้สึกทางเพศ มากขนาดนั้นถึงต้องไปปรึกษาผมก็ไม่กล้าผมก็ปล่อยไปตามเรื่อง
ครับ
มีอย่างนี้เยอะค่ะ90%เป็นอย่างนี้
ฮะ
ครับ
อืมนะ
ของผู้ป่วยที่เป็นแบบนี้
ผมก็ปล่อยไปตาม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติวิถีชีวิตผมก็เดินตามปกติ
แล้วมารู้จักสมุนไพรตัวนี้ได้ยังไงครับ
ครับรู้จักกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำให้ทานสมุนไพรตัวนี้
ครับ
เขาอธิบายว่ามี สรรพคุณ
ครับ
ในด้านฮอร์โมนเพศ
ครับ
ผมฟังดูตอนแรกก็เฉยๆจนท่านเขาบอกว่าอ้าวคุณลองไปทานดู
อืม ครับ
เขาบอกครึ่งขวดแล้วเห็นผลผมบอก จริงเปล่าครับพี่เขาบอกถ้าไม่เห็นผลนี่ มาหาเขาได้เลย
อ่าฮะ
แล้วจะ ต่อว่าไงก็ยอม
ครับผม
ผมก็
เดี๋ยวย้อนนิดนึง
ครับ
ไอ้ที่บอกว่าครึ่งขวดเห็นผลนี่คือให้กินทีเดียวครึ่งขวดหรือเปล่าหรือว่าค่อยๆกิน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ทานไป
ค่อยๆกินใช่ไหม
จะมีวิธีการทานคือหมายถึงว่าขั้นแรกถ้ายังไม่เคยดื่มสมุนไพรตัวนี้เนี่ย
นะ ครับ ฮะ
ให้ดื่มเช้าเย็น
ครับ
เช้าก่อนตื่นนอนแล้วก็ ก่อนนอน
ครับ
ครั้งละ20 ซีซีครับ
อืมนะฮะ
20 ซีซีต่อครั้ง
นะครับแล้วก็ทานไปประมาณครึ่งขวดเห็นผล
ประมาณ10 วัน
ครั้งแรกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เห็นผล
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
จะว่า ทันตา ก็พูดได้
ครับ
ทันตาเห็น
อะไรที่ทันตาครับ
ครับคือ ความรู้สึกทางเพศ
ครับ
และ การแข็งตัวของอวัยวะเพศ
ครับ
เต็มร้อย
ครับคือในเรื่องของเรียกว่าอารมณ์ทางเพศเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญในเรื่องของอวัยวะเพศ
กลับมาเป็น
กลับมา
เต็ม
ปกติ
เป็นเหมือนเดิม
ร้อยเลยครับใช่ครับ
ได้
โอเคนะครับก็คือ
นี่คือสิ่งหนึ่งของผู้สูงค่ะ
จาก
ค่ะ
ตอนที่ ไม่มีอารมณ์เนี่ยฮะ ผมพยายามจะบิ้วยังไงอะไรยังไงก็ไม่มีความรู้สึก
ครับ
ที่หลังจากดื่มตัวนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ทุกอย่างก็กลับมา
กลับมาเลยคือเห็นชัดเจนนะฮะ
ครับ
และในเรื่องของอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้ฮะงุนงงหงุดหงิดเป็นยังไงครับ
คือปกติผมก็ไม่เคยหงุดหงิดเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหงุดหงิด
แล้วพอยิ่งได้ดื่มสมุนไพรตัวนี้แล้วก็
ครับ
ตัดปัญหานี้ออกไปเลย
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ
คืออารมณ์ดีหนักกว่าเดิม
ครับ
นะครับผมได้มีโอกาสสอบถามพี่เขาบอกว่าเวลาตี 3ตี 4เนี่ยมันเกิดอาการอะไรขึ้นครับ
โอ้ ผมต้องขออธิบายว่า ตอนช่วงประมาณหลังจากดื่มได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะฮะ ช่วงตี 3ตี 4
อืมใกล้ตื่นเพราะพี่ตื่นประมาณ6 โมงตี 3ตี 4นี้พี่ใกล้ตื่นแล้วใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ครับ
ครับ
ก็
เป็นไงครับ
อะไรปานนั้นนะฮะ
ฮะ
คือความเป็นผู้ชายมาเนี่ยกลับคืนมาหมดเลย
อืม
อืม
ถ้าพูดแบบภาษาที่ผมแซวเพื่อนกันนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เคารพธงชาติตอนตี
อ๋อนะฮะ
4 มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านั้น <laughs> ขอโทษนะคุณหมอ8 โมงเช้ายังไม่ยอมลุกขึ้นยืนตรงเลย
<laughs> เพลงชาติดังยังไม่ยืนเลยนะ
ครับ
<laughs> นะครับนี่ก็คือเป็นปัญหาที่มาที่ไปนะครับที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ
ฮอร์โมนค่ะ
ครับ
เราเติมฮอร์โมนเติมเต็มจะสังเกตการใช้ชีวิตของเขาครบองค์ประกอบพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
อืม
ท่านเป็นอยู่ในชมรมนักวิ่งสมาคมแต้จิ๋ว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีที่ไหนวิ่งการกุศลท่านก็ไปหมดและที่สำคัญที่หมอได้พบปะพูดคุยมาเป็นเวลา1
ไปหมด
ปีเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีเจอก่อนก็ยิ้มละ
อืม ครับ
นะคะคือการยิ้มก็คือการเขาเรียกว่าสอถึงอารมณ์ภายใน
ครับ
นะคะแต่ตรงเนี้ยไอ้การเสื่อมตรงเนี้ยมันเสื่อมจากเขาเรียกว่าสภาพของอายุเมื่อเราเติมเต็มฮอร์โมนเติมเต็มในส่วนของเซลล์ให้มันยืดอายุการใช้งานได้ดีขึ้นอนุมูลอิสระในร่างกายมีเพิ่มมากขึ้นการเผาผลาญพลังงานไขมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อมากขึ้นทุกอย่างมันก็จะ firm ขึ้น
ครับผม
ค่ะนี่ถือว่าเร็วสัปดาห์หนึ่งเร็ว
ฮะ อืม
ค่ะบางคนอาจจะอยู่ที่10 วันบางคนอาจจะอยู่3 วัน3 ถึง
ครับ
5 วันนี่ก็ถือว่าเร็วแล้ว
คือแล้วแต่ความพร่องในเรื่องของร่างกายของแต่ละคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและในส่วนอื่นนะครับพี่หมอศักดา
ปัจ จัยที่ร่างกายเราแข็งแรงไม่แข็งแรงถ้าเราดูง่ายๆครับเราดูเรื่อง5อที่กระทรวงสาธารณสุขจะเน้นย้ำถูกไหมครับเรื่องของอากาศเรื่องของอาหารเรื่องของออกกำลังกายเรื่องของการอุจจาระและเรื่องของอารมณ์
ครับ ครับ
ถ้าดูของพี่เขาเนี่ยผมเชื่อว่าแทบจะครบ5อเลยนะครับ
อืม
ใช่
ครบถ้วนเพียงแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยปัจจัยของอาหารผมเชื่อว่ามีส่วนหนึ่งเช่นบางคนเราจะเลือกทานอาหารบางประเภทตอนที่เราอายุน้อยๆไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสามารถชดเชยได้ครับแต่พอเราอายุมากขึ้นอาหารบางประเภทที่เราเลือกที่ไม่ทานเนี่ยมันเลยส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยขาดสมดุล
ครับ ครับ
งั้นพี่เขาออกกำลังกายเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ทุกอย่างใช่ไหมแต่พอได้ตัวสมุนไพรเข้าไปปุ๊บมันเลยไปปรับเพราะสมุนไพรเนี่ยเราเคยเรียนให้ผู้ชมทราบตั้งแต่แรกๆแล้วว่ามันมีส่วนหนึ่งที่มันจะช่วยไปเติมเต็มในส่วนที่เราขาดโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยเงินวัยทองเหมือนที่บอกครับฮอร์โมนเริ่มพร่องนะครับตัวสมุนไพรพอไปปรับตรงนั้นปุ๊บ องค์ประกอบในร่างกายของเราเนี่ยเครื่องจักรเรายัง 100%
ครับผม
เพียงแต่เชื้อเพลิงพร่องลงไป
ฮะ ครับ
พอเชื้อเพลิงได้เติมเต็มปุ๊บก็เลยเริ่มกลับแสดงออกมาให้เห็นอย่างรวดเร็วกลับมาเป็นหนุ่มให้เห็น
ฮะ
อย่างนี้
ที่สำคัญมีบอกคุณหมอบอกว่าเพื่อนๆชมว่าหนุ่มขึ้น
อืม นะฮะหน้าตาสดใสแข็งแรงนะครับดูสดชื่นมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับผู้ชายวัยทองหรือว่าวัยเงินก็แล้วแต่นะครับที่ประสบปัญหาแล้วก็ส่งผลกระทบในเรื่องของชีวิตครอบครัวเหมือนกันมากๆเลยทีเดียวนะฮะแม้ว่าหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จนะครับมีการออกกำลังกายมีการใช้ชีวิตที่ปกติแล้วก็มีความสุขเหมือนกับคนทั่วไปแต่ลึกๆแล้วคุณลองถามตัวคุณเองหรือเปล่าครับว่าคุณมีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่าส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องของสมรรถนะทางเพศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผู้ชายมีคนเคยบอกผมว่าถ้าวันหนึ่งที่เรื่องของสมรรถนะเนี่ยมันถอยแล้วมันลดลงนะครับหรือว่ามันไม่แข็งตัวเขาบอกว่าเป็นวาระที่ใกล้ที่จะแบบใกล้ที่จะแย่ของผู้ชายแล้วคือช่วงนั้นอาจจะแบบถ้าพูดง่ายๆคือใกล้ตายแหละนะฮะก็คือเขาบอกให้ดูส่วนนั้นเลยนะครับยังไงเนี่ยลองดูตัวเองว่ามีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าถ้ามีนะครับลองโทรมาปรึกษากับเรานะครับและบอกได้คำเดียวว่าสมุนไพรช่วยคุณได้เหมือนกับคุณภูสิทธิ์นะฮะก่อนจะจากกันไปอยากจะให้คุณภูสิทธิ์ฝากอะไรถึงเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่มีปัญหาหรือกำลังจะมีปัญหาแบบนี้ครับ
ผมก็อยากจะให้ คุณผู้ชายทุกท่านที่สู่วัยเงินนะฮะ
ครับ
ได้โปรดพิจารณาสมุนไพรตัวนี้ ผมขอรับประกันว่า ภายใน7 วัน 10 วัน เห็นผลทันตาครับมหั
อืม
ศจรรย์จริงๆครับขอยืนยันครับ
ครับผม
และ ที่ตามมาคือทำให้ร่างกายแข็งแรง เพราะผมเป็นนักวิ่ง
ครับ
ผมวิ่งวันละ12-13 โล
อืม
ปกติที่หลังจากก่อนที่ผมจะทานสมุนไพรตัวนี้เนี่ยหลังจากวิ่งมานี่ผมร่างกายผม พอหลังจากวิ่ง12-13 โลแล้วเมื่อยมาก
อืม
หลังจากทานตัวนี้ พอวิ่งมาได้ประมาณ12-13 โลที่อาการนี้ไม่มีการปวดเมื่อยฝ่าเท้า หรือว่าเข่าหรือว่าต้นขาเลยครับ
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้ผมเพิ่งไปวิ่ง42 กิโลมามาราธอนนะฮะ
อืม ฮะ
หลังจากวิ่งเสร็จแล้วอาการปวดเมื่อยฝ่าเท้า น่องเข่าต้นขา หลังจากได้นั่งพักสัก 3-4 ชั่วโมง
อืม
ความปวดเมื่อยไม่มีเลย
ครับ
เป็นผลมาจากสมุนไพรตัวนี้ครับเป็นผลพลอยได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงทุกอย่าง
อืม ครับ
และที่สำคัญนะฮะ ผู้ชายเรานี่ขาดไม่ได้ครับ
นะครับผม
นะฮะ
นี่นะฮะก็เป็นการยืนยันจากคุณภูสิทธิ์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณภูสิทธิ์มากๆเลยนะครับผมคราวหน้าถ้ามีความแข็งแรงของร่างกายอะไรเพิ่มขึ้นมาอัปเดตให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับผม
ขอบคุณ ยินดีครับยินดี
เอาละครับเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้ายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านรออยู่กับรายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรครับ